วิตามินซีสูตรธรรมชาติจากออสเตรเลีย หลังจากเปิดตัวแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์เป็นดีเจรุ่นพี่ร่วมคลื่นวิทยุอย่างอ้อมสุนิสาสุขบุญสัง ที่มาถึงก็ออกตัวแรงแฉน้องๆจนทั้งคู่อึ้งนิ่งหมดลายกันไปแล้ว แต่กลายเป็นว่ายังมีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเรื่องนั่นก็คือกฤษศรีภูมิเศรษฐ์จะบวชครับ ซึ่งไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน และเขากำลังจะเปิดเผยที่นี่ที่แรก มาฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าครับ
แต่ผมว่านะอีก10 ปีจากนี้ไปอ่ะกฤษอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเองและอาจจะมองกลับมาว่าโอ้ทำไมเราเสียเวลาอยู่ตั้งนานไม่แน่นะเพื่อน
คุณรู้ไหม
ไม่แต่เขาเป็นคนขยันนะข้อดีที่อ้อม
อืม
มาก
ชื่นชมเขานะ
มากแต่เราเสียดายหรือเปล่าข่าวไม่ข่าวมันเยอะมากผม
เสียเวลาว่าอะไร
ไม่
มีความ
ผมเหรอ
รู้สึกทุกวันเนี่ยคุณทั้งคู่ไปได้ดีมากแต่วันนี้ด้วยความที่ว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตแล้วมันเป็นข่าวอ่ะ
เออ อืม
มันเหมือนทำให้คุณต้องเบรกตัวเองตลอดเวลา
แต่
ถ้าท่าน
อืม
ถามว่าเขาแคร์หรือเปล่า
ไม่แต่จริงๆเนี่ยจริงๆเราอยากบอกอย่างนี้นะฮะคือส่วนตัวผมกับแฉแต่เช้าเนี่ยคนจะมองว่าเป็นเราสองคนเนี่ยโอ้โหเป็นเจ้าแห่งการนั่นนู่นนี่แต่ว่าจริงๆแล้วผมกับมดดำเนี่ยเราเป็นคนแยกเรื่องนะคือเวลามันนั่งบนแฉเนี่ยมันเหมือนองค์ลงแต่จริงๆออกจากแฉเนี่ยเราไม่เคยสนใจเลยนะ
อืม มันก็ไม่มีอะไร
คือคนเข้าใจป่ะเราไม่เคยสนใจนะใครจะอะไรยังไงเดี๋ยวเราไม่เคยแคร์นะ
ใช่ไง ใช่ไงเราเข้าใจตรงนั้นไง
คนภายนอกก็มองอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วผมจะมีอีกโลกหนึ่งที่ผมเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
เข้าใจ คือ วิ
เว้นไงบริษัทที่จะบวชแล้วนะ
เออ
คุณจะบวชแล้ว
ที่นี่เป็นที่แรกที่เขาจะบอกเนี่ย
โอ้ยัง
นั่นเอาอีกแล้ว
ผมจะไม่บอกผมจะไม่บอกยังไม่บอก
ยังไม่ทันได้เริ่มเอาอีกแล้ว
กฤษศรีภูมิเศรษฐ์จะคุณมีเกณฑ์จะบวชเมื่อไหร่เลย
ยังไม่บอก
ตกใจมาก
เร็วๆนี้เร็วๆนี้แต่ไม่ได้บอกไม่ได้อยากออกสื่อว่าจะบวช
ตกใจมาก เดี๋ยวก่อนทุกอย่างของกฤษนี่มันจะเป็น step ไง
ผมกะจะบวชเร็วๆนี้ครับแต่ว่าไม่ได้บวชแบบว่าอยากให้คนไปอยากให้คนรู้นะผมเวลาบวชผมเข้าป่าเลยใช่ครับส่วนตัวเลย
เพราะว่า ส่วนตัว นะ
ไอ้มูไปเสริมของหรือเปล่าเนาะ ฉันว่าเนาะจิ้งจกอาจจะหมดพลังอะไรเงี้ยเนาะ
เอานะ
เฮ้ยมองโลกแง่ดีมั่งไหม
เขาอาจจะตั้งใจไปดีคนจะไปบวชจะไปแซวเขา
บวช
มองโลกแง่ดีมั่งไหม
อีกนะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้
คุณกะจะไปนานไหม
15 วันฮะแต่บวชจริงจังเลยนะ
ก็เลยต้องลาทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยครับ
เรียบร้อย
ก็ดีนะคะโมทนา
คือคัดเลยปั้งแล้วก็เข้าเลย
จังหวัดไหนอ่ะจะได้ตามไปไม่อยากให้ตามไปใช่ไหม
ไม่ปล่อยเขาไปเถอะ
อะไรนะฮะ
ปล่อยเขาไปเถอะ
ปล่อยเขาไปเถอะให้เขาไปรู้
ไปบวช
จังหวัดไหน
แต่
ทางใต้ฮะทางใต้แต่ไปยาก
จังหวัดไหนมดดำ
เช้า
ไม่รู้มันไม่ได้บอกคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าที่รู้ว่าจริงๆก็คือแบบว่า
แต่ผม plan ไว้นานแล้วนะเรื่องการบวชนี่
เขาแพนไว้
plan ไว้แต่ 4-5 ปีที่แล้วอยู่แล้วนะฮะจริงๆ
มันเป็นจังหวะชีวิตเขานะคะ
plan ไว้ 4-5 ปีที่แล้วอยู่แล้วรู้อยู่แล้วช่วงเวลานี้ต้องบวชคือ plan ไว้อยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่ไม่ได้ plan นะคือคุณพ่อ plan ไว้อยู่แล้ว
เอาว่ากฤษบวชนี่ไม่น่าแปลกใจหรอกค่ะถ้านี่บวชสิ
ถ้ามาดำบวชสิ
มดดำเคยคิดจะบวชไหม
<laughs>
ไม่เคยเลย ทำไม
แต่รู้ว่าตอนเคยคิดตัวเองนะ ว่าแก่ๆไปสมมติตัวเองวันนี้มันได้ทุกอย่างมันได้ตัวเองอย่างที่พูดกับพี่วันนี้หนูได้ทุกอย่างกับพี่อ้อมแบบว่ามันได้เยอะแล้วอะมันได้อะไรเยอะกว่าที่เราคิดแก่ๆอาจจะหนีเข้าวัดเลยก็ได้เพราะรับสภาพตัวเองไม่ได้ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครจ้างถ้าวันหนึ่งแบบว่าไม่
อืม
เข้าวัดเพื่อที่ไปไม่รู้นะคิดว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยว
วันนี้ครับคุณผู้ชมก็ดีใจที่ ทั้งคู่ได้มานั่งคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับถือว่าในความรู้สึกวูดดี้นะนี่เหมือนเป็นรายการใหม่ด้วยซ้ำไปกับคนมาปรึกษาปัญหาชีวิตกันนะผมว่าถ้าแชร์แต่เช้ามีอ้อมสุนิสาด้วยอีกสักคนเนี่ยก็คงจะดีเหมือนกัน
โอ้อาจารย์อ้อม
ไม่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 
โอ้ดี
อาจารย์
เพราะว่าเขาก็
เลยอาจารย์อ้อม
ไม่ไม่
จะเจออะไรที่มันแบบดีๆไง
ไม่ไม่ ไม่
ใช่ไหม
ไม่เอา
มันจะได้มีสมดุลไงฮะ
ผมว่าพี่อ้อมคงปวดหัวมากอ่ะเพราะคนจะ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่คุณคิดดูสิว่า
ต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่างนั้นอย่า
มดดำ กรีดและมีอ้อมสุนิสามาด้วยที่ตอนเช้ามันจะเป็นยังไง
ไม่เอาวูดดี้ไปดี
ฝากไว้กับ A-Time Media หน่อยละกันนะครับ
กว่า เอาวูดดี้ไปเถอะค่ะเอาไปก่อน
อ๋อไม่มีวันครับชาตินี้ชาติจะชาติไหนก็ไม่มีวันครับ
อะไร
เพราะผมสู้สองคนนี้ไม่ได้
อ้อมก็ไม่สู้ค่ะ
ผมยอมรับเลยว่าในแง่ของฝีปากและการพูดถึงดาราเนี่ยผมคารวะสองคนนี้เลย
อ้อมไม่สู้ อ้อมไม่สู้ อ้อมก็ไม่สู้
หลายๆครั้งที่เราฟังคนอื่นจัดเรามีความรู้สึกมันไม่ใช่อะ
อืม
มันไม่ใช่แฉจริงๆอะมันต้องไปกรีดกับมดดำมีเพื่อนผมหลายคนบอกว่าเลิกฟังแล้วเพราะว่าถ้ามดดำจัดกับคนอื่นก็ไม่ฟังกรีดจากคนอื่นก็ไม่ฟัง
อ่าฮะ ใช่ คือเราต้องบอกก่อนว่ารายการแฉแต่เช้ามันเป็นไปได้ด้วยตัวมัน
อืม
แต่ถามว่าเราต้องยอมรับอีกจุดหนึ่งมันเกิดขึ้นได้เพราะสองคนนี้ก่อน
ใช่
แล้วคู่อื่นถึงตามมา ประเด็นมันคือมันเป็นอย่างนั้นซึ่งตัวอ้อมเองเมื่อกี้ที่เล่าอะนะคะคือ อ้อมมีความสุขนะเวลาอ้อมบอกว่าอ้อมรับช่วงต่อจากใครมันเป็นวิธีของอ้อมอยู่แล้วแต่อ้อมต้องยอมรับว่าวันที่อ้อมบอกว่าเมื่อวันจันทร์ก่อนวันแรกที่มันกลับมาจัดด้วยกันเนี่ยสองคนเนี้ยอ้อมจะรู้สึก
อืม
บอกได้เลยว่า อ้อมพูดว่าสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รับช่วงต่อจากแฉแต่เช้ากับกฤษและมดดำ
อืม
นี่คือครั้งแรกที่อ้อมได้พูดในรอบเวลาหลายเดือนมากแล้วอ้อมคงจะได้พูดอย่างนี้ต่อไป
อืม
โอ้โห
อืม
ไม่จริงอ้อมรู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่ ถึงมันจะสร้างความปั่นป่วนอะไรก็แล้วแต่
ครับแต่
แต่มันเป็นคู่ที่น่ารักมันอยู่ด้วยกันและดีที่สุด
และผมว่าคนฟังต้องการฟังคู่นี้มากที่สุดเพราะว่าฟังแค่คนใดคนหนึ่งมันเหมือนกับมันขาดอะไรไป
อืม
เพื่อนๆผมหลายๆคนก็บอกว่าเขาฟังเพราะคนสองคนนี้จัดมันเหมือนกับหยินกับหยาง
อืม
จริงๆเหมือนกับพริกไทยกับเกลือมันต้องอยู่ด้วยกันขาดคนใดคนหนึ่งไปก็เหมือนไม่ใช่คุณก็รู้สึกใช่ไหมล่ะ
อืม หญิงกับหยาง
คุณก็รู้สึกไหมล่ะมดดำ
มันรู้สึกแต่ก็ ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครที่จะ
รู้สึ
จัดคู่กับคุณได้ดีไปกว่ากฤษ
ก
อ้อมว่าเขารู้สึกเขาแค่มีความเขิน
ศรีภูมิเศรษฐ์คุณรู้สึกไหม อืม
เขาแค่เขินกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
เอ
อืม
สมมติเขาทำไปเนี่ยเขาก็จะเดินมางี้งี้
อ
อืม
แต่ใน
อ๋อพี่อ้อม
อืม
ใจคือ
<laughs>
ก็รู้ตัวนะว่าทำงานเข้าขากับคนนี้ดีแต่ก็จะงี้งี้
มันเพี้ยน มันเพี้ยนไอ้นี่มันเพี้ยน มันประสาทนะ
ทำไมมันแค่จันทร์ถึงพุธทำไมไม่จันทร์ถึงศุกร์ไปเลยอ่ะ
มันประสาท
มันไม่ไหว
มันไม่ไหวมันเหนื่อยมันเหนื่อยมัน
ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ผมว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์คุณจะโกยแบบอันดับหนึ่งตลอดเลย
เหนื่อย โอ้โห
ไม่แต่ก็
นะจริง
มันเหนื่อย
ต้องเข้าใจว่าคู่อื่นเขาก็มีภาษีของเขาคือทุกคนมีอะไรที่แตกต่างกันเราก็ต้องยอมรับในจุดนั้นเขาก็เกิดขึ้นมาได้แล้วเขาก็ทำได้ดีแต่ถามว่าระหว่างคนสองคนนี้ใครคู่เขาได้ดีที่สุดเขาต้องคู่กันเอง
อืม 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 และผมไม่คิดว่ามีใครในประเทศไทยที่จะสู้ทั้งคู่นี้ได้กฤษศรีภูมิเศรษฐ์และมดดำ
ไม่สู้
chanapha ตันเจริญขอบคุณอ้อมสุนิสามากครับที่ว่ามาขอบคุณทั้งคู่ที่มาครับ
ขอบคุณครับพี่อ้อมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
เขาเกิดมาเพื่อคุยอยากได้อะไรก็ต้องลุยทุกเวลาทุกนาทีเพราะวูดดี้ เกิดมาคุย ถ้าอยากจะเจอก็ต้องตามถ้าอยากจะรู้ก็ต้องถามทุกเวลาทุกนาทีเพราะวูดดี้ เกิดมาคุย